ปล่อยแต่เสือก้าวอะไรไป
ก็เมื่อนั้นหาโมงเรียงว่านั่งอยู่โอ้ถึงกันกินหมดเลย น้ำเสาย่างบ่อย เมื่อนั้นหาโมง
ไข่เจียวเจียวเจียวห่อน
เด้เด้เด้เฮ้ย ธวัดธวัดอย่าเอาเข้าบางนี้เดี๋ยวติดหิน เดี๋ยวติดบันได เอาให้เอาไปปลดดิเอา
ปุ้ย อ๋อดีละ ใหญ่กว่าชุดแรกอ่ะ
ใหญ่กว่า อันนี้เอาแหใส่กระสอบซะเอาหอยใส่กระสอบซะ
โอ้โห
โอ้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ยมึงทำอะไรกัน มึงทำอะไร
ทำออกได้นุ่งผักเข้ามาไปนะ
อาจารย์ก็จะเป็นห่วงสวัสดิการเขาเนาะ
เฮ้ยเสียกใส่กันได้ป่ะเสียกใส่กันได้
อย่าไปโน้นเดี๋ยวติดหิน
มาเสียกใส่กันได้นี่ เดี๋ยวปลดมาก่อน
ปลดนี่ที่ละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อาจารย์หลบเหมือนแต่ว่าอาจารย์บ่ได้ลบขยะ ต้องมีขยะนะ
หมดแล้วละ โอ้ยอย่าไปโง้นอย่าไปโง้นเดี๋ยวติดหินเอาตรงนี้
ไหนทางไหนขอไปในรูป
เดี๋ยวแกะแหกูออกก่อนเดี๋ยวแหกูขาด
ดึงไปดึงไป ยกข้างล่างมันนู่นแห ยกตีนแหข้างล่างนู่น
ไม่กดแผลก่อน
ได้แล้วได้แล้ว
ปล่อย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 
สู้เด็กหน่อยหมด
โอ้โห
ปล่อยเลย ปล่อยดึงขึ้นเลยดี เดี๋ยว แหดิแหดิอยู่บ่ล่ะ
เอาแหนี่เอา ขึ้นไป
มาหางก่อนมาหางก่อน มาหางมาหาง มาหางก่อนเด้อ ระวังเงียงเด้อดองเลย
โอ้ โอ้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 ยอ๋อ
มันของเขามันของเขา มาข้างล่างสองข้างล่าง
ระวังเด้อ ขาก็ขางัวขาควาย
เอาปล่อยไปวัดปล่อยไปอยู่แล้วละ ออกแล้วปล่อยปล่อยมันออกไปเลยเดี๋ยวแหขึ้นยังไง
หัดอีกหัดไหมหัดไหม เดี๋ยวครบเข้าไปตุนเบ็ดไปอีกเบ็ดไปอีก
หายแหน้ำเนื้อวันนี้ ผืนสองผืนตัวนี้
โอ้มาได้ใส่นี่
โอ้ย โอ้ย
อย่ามัวอย่ามัว
เอาเส้นไหมมีบ่เส้นไหมแก้ทางนั้นมาส่งแก้ได้บ่ดิตัวนั้นแก้ได้บ่ เออนั่นนะมา
เสียมาเสียมาดึงเสียมา
บ่นั่นปลายเสือกก็โยนมานั่น เออโยนมา
ว่าจะได้ปลานี่ซื่อๆดิ
นี่แหละครับพี่น้องครับก็เป็นบรรยากาศลงหนองจับปลาอยู่ที่ บ่อเลี้ยงปลาโล่งสีสินทวีนะครับ ของท่านสส พรศักดิ์เจริญประเสริฐนะครับ วันนี้เป็นการให้พี่น้องเชียนแหมาลงหนองจับปลาครับ หนองหานครับถือคนละ800นะพี่น้องเซียนแห13 คนนะครับ บ่อแห่งนี้เอาปลาบึกขึ้นมาแล้วนะครับตัวนี้ตัวที่3นะมีแตะบักไซ100 โลครับ ยังเหลืออีกตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง
พอแล้วพอแล้ว
อุ้ย
พอแล้วพอแล้วค่ะ
โอ้เบิ่งเบิ่งครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้แตกตื่นกันเลย นะ แตกตื่นกันเลยครับ
เฮ้ยสั่ง
เออนะครับ เนี่ย นี่ทีมงานผู้ซอยติงนะครับ แหนี่นะครับพิชิตโดยสร้างหนองครับแหเขียวครับนี่สร้างหนองครับเจ้าของแหเขียว
ลอยคุณแล้ว
นี่สร้างเตี้ย
เตี้ยครับทีมงานสาธิต
ผู้ใหญ่ยาว
หางแบบเนียงหาง
สุดยอดครับสุดยอดนี่ตัวที่3
ยังอีก
ตัวเอ้ย อ้าวสร้างเตี้ยนอนเทียบขี่หลังโชว์ขี่หลัง คนยังหน่อยก็เปล่าเอาเฮ้ยวิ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 
มันหักแล้ว มันหักมันหักแล้วมันหักแล้ว
คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
ครับผม
ลอยอยู่
ลอยเตือน
อ้วนอ้วนเลย
<laughs>
กิโล80ครับกิโล80นะครับ
ครับลอยเตือน
สนใจนะครับกิโล 80 บาทนะครับ
อ่ะ อืม
ตัวแรกตัวสอง
มาโล80ครับพี่น้องโล80ครับ ขายเหมา นะขายเป็นโต
ตัวนี้เลย
ถ้า150เดี๋ยวผมเอาเอง
สุดยอดสุดยอดครับผม เออ นี่ครับน้องกับบ่ใหญ่ครับพี่น้องน้องบ่ใหญ่ งานกลัวนี่แหละ
มีแต่ว่าก็สร้างน้องเป็นเช็ดเอาขึ้นมาเป็น
บอกว่าเดี๋ยวงวดหน้าหนอง2 ไร่
น้องสองไร่มีบึกอีก
30 ตัว
ครับผม
แต่ปลาสวายเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้นับ
ปลานิน
เร็วๆนี้
มีทุกปลา
เร็วๆนี้
มีทุกปลาอ่ะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้
หนอง
ติดตามครับ ติดตาม นี่มาเบิ้งครับ นี่หมูมัน <laughs> เออฟังนี่สองโตครับ เฮ้ย นี่ตัวนี้ใหญ่กว่าหมูอ่ะ <laughs> ก็ยังเหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ตัวหนึ่ง นะตามข้อมูลเพิ่นบอกนะ เจ้าของบอเพิ่นก็บอกว่า มีบึกใหญ่อยู่4 ตัว
เมื่อกี้มันเข้าแหแล้ว
ครับผม
สองตัวมันออกไปตัว
แล้วก็เป็นดังขึ้นละวายอีหลีครับ บึกใหญ่4 ตัว100 โล100 โลอีหลีนะครับ โอ้
100 กว่าแล้วเนี่ย
สุดยอด โอ้ย โอ้ยเอาปลาหนวดโอ้ยยกปลา100 โลได้ยังไงอ่ะ คนยังที่แห้งเนี่ย
โอ้ลอยกลัว
โอ้เราสั่งน้ำหนักว่ะหักแล้ว
เราว่าเมียนักกูนี้อุ้มเรียนเสืออยู่
เออ
เมียปลาหนวดน่ะบ่ใหญ่ซ้ำนี่ เมียปลาหนวดน่ะบ่ใหญ่ซ้ำนี่
นี่ครับผู้พิชิตปลาบึกยักษ์ครับช่างหน่องครับผม <laughs> สุดยอด เอ้ยเบิ่งโลกก่อนเลย ศรีวิไลสร้างบ้านครับ โทร 094 535 2356 ครับ
เจ้านั่น
เออผู้ใดอยากสร้างบ้านครับโทรหาเราได้ครับ นอกจากตึกแหแล้วครับสร้างบ้านก็เก่ง
มันผูกมันนิดหน่อยยัง
นี่ครับยังเหลืออยู่นะครับนี่
ถือกี่บ่
บอเดี๋ยวต้นมันถือแผลเลยนะ
เหลือก็วานไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
โอเคครับ
นี่กำลังขึ้นสาม
อืม
ยังไปถึงอีกสอง มันผ่าอย่างเงี้ยเรียนหรอก
<laughs> สุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ยเขาก็ว่าตัววานอยู่พี่เป็นยังมันคือเป็นสื่ออยู่ มันลากไปแห่เบาๆ
ถึงอีสองใหญ่หรอ
ทำแหละเลย กิโล
แกเวทเป็นสร้างก็สร้างรถแล้ว
หัวแบ่งกันหาหัวแบ่ง
<laughs>
นั่นละบอกเลยว่า วานไปใหม่มันบ่อยากวานเลย
อ่า
ปลากระแยงก็อยู่ในใหม่
อืม 100
น้องๆ
300 กิโลแล้ว
300
300 กิโลอย่างน้อยๆนะ
อ้าว 300 13 หารอ่ะ 13 หาร
เท่าไหร่ครับ
10 คน 10 คนก็คนละ
12
20 กว่าโล
25 โลแล้ว
25 โล
25 โลแล้ว
25 โลแล้ว
คนละ25 โล
บ่ขาดทุน
คนละฮะ
บ่ขาดทุน
825 โล
ไอ้นี่ไม่ต้องเอาไอ้นี่กินปลาบึกไม่เป็น
ครับผมโอ้นี่พี่น้องครับ ก็คือ
กินบ่ได้บ่ครับ
ขอตกลงกันครับว่า
ปลาหมึก
เมื่อวานแห13 คนคนละ800นะคันได้ปลาบึกแบ่งกัน
แบ่งกัน
จะขายเป็นเงินก็เอาเงินมาแบ่งกัน
เอาเงิน
จะเป็นตัวกับตกพูดแบ่งกัน
ตกพูดแบ่งกัน
ส่วนคนหว่านได้ก็สิได้หลายแน่ได้พูดใหญ่แน่นะครับได้หัวได้หาง
ไม่หัวก็แบ่งอีกทีนึง
ครับผม
เนื้อแบ่งไปทีนึงแล้ว
ครับผม
หัวแบ่งอีกที
นี่คือขอตกลงกัน
ตัวนี้
เพราะว่าหากินหายากกับมิตรพีตะนองนะครับมิตรทีมงานหนาเก่าๆนะครับนี่กับป้าหนวดสร้างเตี้ยนะครับสร้างหนอง
แล้วนะ
ผู้ซอยติ่งครับ
แล้วงวดหน้า
ใหญ่กลัว
สูสีครับสูสีไอ้มิตรบักลอยเตือนครับผมครับผม
งวดหน้าปลาบึก 30 ตัวนี่ไม่เกินตัวละ6 โล
ครับผม
อันนี้ใครหว่านได้หว่านเอาเลย
หว่านได้หว่านเอา
น่าเห็นยอดสะเดาดำๆมัน
ครับผมอยากมาเล่นน้ำเถอะล่ะ
หนองสองไร่หนองสองไร่
ส่งข่าวเลยนะปะ
เดี๋ยวสิโทรหาดอก
เต็มเบ้าอายะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าที่เด้ออย่า
ฮะ
เล่นเดือดน้ำแล้วพ่อแม่เด้
ลูกใครวะ
โอ้สิเปิดได้หลาย
ไม่เพิ่นเอา30 คน
เอา30 คน
ตุยสิมาบ่จะเอาให้
นึกว่าปลาบึกเขา
อยู่นี่บ่ได้ครบแล้วบ่ข้าวเดียวก็ครบดอกเนาะ
เพิ่นจ่อย4แพทย์
มือใดบัดนี้ผมต้องเบิ่งมืออีก
เออนั่นล่ะมันสำคัญมือ
ครับคันบ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะฮะ
เฮาก็มื้อใดว่างก็บอกสิ
ครับผม
เอามื้อนั้นเลย
ครับเอารอติดตามครับพี่น้อง
พร้อมแล้ว
ยังเหลือหนองอยู่เด้อนะครับแต่หนองนี่ก็ยังเหลืออีกตัวนึงครับพี่น้องรอติดตามครับโอ้ตีหางใส่ปลาหนวดตบหูมันปะมันเกลียใส่คักเนี่ย
ใหญ่กว่าข่อยเนาะข่อย85โล
เออ
นี่ยกบ่ไหว
ได้ปลาบึกแต่ละปลาบึกน้อยแต่ปลาบึกน้อยครับ
เจ้านี่อุ้มแล่นได้แล้วนี่
ลูกมันโอ้ยลูกมันตอนนั้น
ปลาบึกน้อยเด้อ
เออแล้วปลาเขาเบิ่งยังไงตัวถึกตัวแมวมีสูตรบ่มีวิธีเบิ่งบ่เขาเบิ่งยังไงครับตัวแม่ตัวถึก
บ่ฮู้คือกันบ่เห็นข่อยมันนี่ล่ะข่อยมันก็อยู่ข้างในโอ้ตัวแม่ตัวนั่น
10 กิโล
บ่ กับปล่อยสี่ตัวแคน ปล่อยจักตัวครับตอนปล่อย
บ่ฮู้กันครับ
บ่ โอ้
ปล่อยหลายแต่ก่อนนั่นว่านี่
เอ้ย
เหลืออยู่สี่ตัวที่เห็นนี่
สุดยอดครับ
พอแต่แบกเขาอยู่ได้กินแล้วสิมาใส่อันนี้ไว้อยู่หั่น จนรุ่นซ้ำแขน
ครับผม
2 โล 2 หยังแล้วจะมาปล่อยลง
นี่ก็เป็นบ่อนี่ครับ บ่อโรงสีสินทวีนะครับ ของท่าน สส. พรศักดิ์ เจริญประเสริฐ
ตั้งแต่ลงพ่ออยู่
นะครับ เพิ่นก็เปิดให้พี่ให้น้องได้มาเอาปลาไปกินกันครับ
แบกหยังพุ่น
ถืกคนละ 800 เองครับ
โอ้ บ่ได้แบกว่ามานี่ก็ยังบ่ได้ปีละ
เซียนแห 13 คนนะ ที่ประมาณงานกว่า น้ำลึก 3 เมตรกว่าครับ สมพอมันใหญ่ได้ครับ
ปลารุ่นนี้
เอาปลาแต่พวกประมงพุ่น
ปล่อยแบบธรรมชาติเลย
หน่อยแรงมาใส่ว่า
ไว้นี้ ก็มี
เอาที่ไปที่มาครับ
พี่น้องเฮาละขายให้เฮาเป็นผู้พาซื้อ ปี 34 คุณอยู่ที่ปี 34
ครับ
เป็นผู้น้อย เป็นผู้น้อย
แน่
เฮ้ย ใหญ่
เอาอีก
แต่ว่าผู้น้อยแต่ผู้ใหญ่
เอาครับพี่น้อง
เมืองมันเหลือหลายปานใด
เหลือบ่หลายครับ
ไอ้ก็เห็นมันลอยอยู่